ทีมสัตวแพทย์รายงานอาการลูกช้างป่าน้องข้าวต้ม ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังได้รับสเต็มเซลล์น้องข้าวต้มมีกำลังมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พยายามลุกยืนจนเข็มน้ำเกลือหลุดบ่อย ส่วนยาปฏิชีวนะเริ่มเห็นผลดีขึ้น แต่ยังต้องรอผลยืนยันภายใน สาม วัน น้องข้าวต้มกินนมและน้ำข้าวต้มได้แม้ปริมาณน้อย แต่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี ปัสสาวะใสแต่อุจจาระยังเหลวสีเหลืองทีมสัตวแพทย์ให้สารน้ำ ยาปฏิชีวนะ โปรตีนเสริม กรดอะมิโนและวิตามินรวม เพื่อพยุงระดับน้ำตาลและฟื้นฟูร่างกาย แผลในช่องปากสะดือและอวัยวะเพศแห้งดี แผลถลอกและแผลกดทับสะโพกฟื้นตัวต่อเนื่อง โดยใช้เลเซอร์ลดการอักเสบ พร้อมทำกายภาพบำบัดเบาๆเมื่อน้องพร้อม น้องข้าวต้มยังคงสู้ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่ง ทีมสัตวแพทย์ดูแลใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ร่วมส่งกำลังใจให้น้องข้าวต้ม ทีมหมอและพี่ๆเจ้าหน้าที่กันนะคะขอขอบคุณการอัปเดตจากคุณหนูนากัญจนาศิลปะอาชาด้วยค่ะ